ข่าวสิ่งแวดล้อม แก้วหรือพลาสติก อะไรดีกว่าสำหรับสิ่งแวดล้อม ระหว่างวัสดุทั้งสองชนิดคือแก้วกับพลาสติกมีข้อดีคือแก้วมีความแข็งแรงทนทานกว่าพลาสติก แต่พลาสติกพกพาสะดวกใช้งานง่ายเบาสบาย ข้อเสียแก้วการผลิตยากใช้ทรัพยากรในการทำขึ้นมาเยอะ ต้นทุนการผลิตก็สูง ทั้งในเรื่องการขนย้ายการจัดเก็บนำออกสู่การค้าขายจะลำบากทำให้แก้วมีมูลค่าสูงกว่าพลาสติกเมื่อออกมาขาย ส่วนพลาสติกใช้งานง่าย ผลิตง่าย ราคาถูกทำได้เยอะ และการจัดเก็บง่ายพื้นที่น้ำหนักน้อย แต่การทำลายก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมพอสมควร ถ้าต้องเลือกใช้วัสดุสองชนิดนี้คือแก้วกับพลาสติก ถ้าคิดในเรื่องความคุ้มค่าซื้อครั้งเดียวราคาสูง แต่ใช้งานได้นานก็อาจจะต้องเลือกเป็นประเภทแก้ว เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้มันดูแลง่าย ใช้งานง่าย มีความสะดวกสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องว่ามันจะเสื่อมสลายอ่อนย้วย แต่ต้องระวังเรื่องการตกแตก การกระแทก มีรอยร้าว แล้วระหว่างวัสดุทั้งสองชนิดคือแก้วกับพลาสติก อะไรกำจัดง่ายกว่ากัน ขั้นตอนการทำลายวัสดุแก้วกับพลาสติกคือแก้วทำลายง่ายกว่าพลาสติก แต่มีต้นทุนการทำลายที่สูงกว่า ส่วนพลาสติกการทำลายก็ง่าย แต่จะเกี่ยวข้องกับการปนเปื้อน ขณะที่ถูกกำจัดพลาสติกจะมีความเสี่ยงมากกว่า แก้วกับพลาสติกมีผลกระทบต่อระบบนิเวศอันไหนมากกว่ากัน แก้วมีน้อยกว่าพลาสติก ถ้าคำนึงถึงเรื่องการสร้างมันขึ้นมา ทั้งขั้นตอนการหลอม การหล่อขึ้นมา แต่ถ้าเป็นพลาสติกค่อนข้างมีผลกระทบสูง เพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่เล็ก ทำให้ตัวพลาสติกสามารถแทรกซึมไปในที่ต่างๆในระบบนิเวศได้ บางอันเข้าไปในการหายใจ ทำให้มันฝังออกมาไม่ได้ กลายเป็นพิษในร่างกาย อย่างเช่นในตัวปลาหรือกับเต่าที่กินเข้าไป ทำให้ระบบย่อยของเต่าไม่สามารถย่อยพลาสติกได้ ก็จะทำให้เต่าท้องอืดตาย ทำไมถึงนิยมใช้พลาสติกมากกว่าแก้ว เหตุผลหลักก็คือในเรื่องความประหยัดต้นทุนการผลิตคือน้อย ผลิตได้เยอะ และพกพาสะดวกจัดซื้อได้ถูกในเรื่องของอายุการใช้งาน พลาสติกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อลดต้นทุนสามารถใช้ซ้ำขึ้นอยู่กับพลาสติกชนิดนั้นว่าสร้างมาใช้งานในลักษณะแบบใด ปัจจุบันจะมีถุงพลาสติกที่หนาและบาง เพื่อให้มันย่อยสลายได้เอง ก็จะทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทำไมถึงแก้ปัญหาเรื่องของการใช้วัสดุสองชนิดไม่ได้สักทีในเชิงระบบนิเวศ ปัญหานี้เป็นเรื่องพฤติกรรมของมนุษย์พลาสติกลอยไปในที่ต่างๆ ลอยไปเรื่อยๆอยู่บนผิวน้ำ มันทำให้เกิดภาพลักษณ์ของพลาสติกที่ดูน่ากลัว พอใช้ง่ายไปเห็นก็เป็นพลาสติกก็ทิ้งเลย ทำให้ขยะพลาสติกมีมากกว่าแก้ว อย่างแก้วมีมูลค่าที่คนรู้สึกว่าทิ้งไปก็เกิดความรู้สึกที่เสียดาย พลาสติกมีมูลค่าน้อย ทิ้งไปซื้อใหม่ได้ ก็ทำให้พลาสติกเป็นปัญหาชัดเจนที่สุดในระบบนิเวศที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา ถ้าจะให้มันลดลงต้องแก้ที่พฤติกรรมการใช้หรือทัศนคติของคน ซึ่งเป็นปัญหาที่แก้ได้ยากมาก เพราะทำจนเป็นนิสัยไปแล้ว พลาสติกใช้ปุ๊บทิ้งปั๊บเลย
ฐิติมา ศรีสุวรรณศักดา รายงาน